สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับตอนนี้ ก็มาอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์นะครับซึ่งเป็นจุดที่ควบคุมตัวเพนกวิน-พริษฐ์ ชิวารักษ์นะครับแกนนำนักศึกษาแล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่ถูกจับกุมตัวตามหมายจับนะครับหลังจากที่ไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกควบคุมตัวนะครับไปที่สภ.ปากเกร็ดจากนั้นก็ส่งตัวมาที่สน.สำราญราษฎร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในการดำเนินคดีนะครับพนักงานสอบสวนก็นำตัวเพนกวินนะครับเข้าไปที่ห้องสอบสวนของสน.แล้วเวลานี้นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับคุณแม่ของเพนกวินก็ได้เดินทางมาที่สน.นะครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับลูกชายนะครับโดยมีการโอบกอดกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปภายในห้องสอบสวนนะครับโดยเพนกวินก็ชูสัญลักษณ์สามนิ้วนะครับก่อนที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ตลอดบริเวณเวลานี้นะครับตำรวจก็ได้กั้นแผงเหล็กแล้วก็กั้นพื้นที่นะครับอยู่บริเวณด้านนอกนะครับเพื่อไม่ให้ มวลชนเข้ามาที่ด้านในบริเวณสถานีตำรวจนะครับยกเว้น สื่อมวลชนนะครับซึ่งต้องมีบัตร ยืนยันตัวตนจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับถึงจะสามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ด้านในของสถานีตำรวจได้นะครับเวลานี้ความเคลื่อนไหวที่สน.ก็มีสื่อมวลชนมาเกาะติดอยู่จำนวน <coughs> มากนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าถูกจับแล้วนะครับตอนนี้ก็รออยู่นะครับว่าจะ มีการนำตัวไปที่สน.อื่นหรือไม่นะครับได้รับรายงานว่าอาจจะมีการควบคุมตัวไปต่อที่สน.ตลิ่งชันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับก็มีคุณหมอนะครับคุณหมอทศพรนะครับ จากพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งติดตามสังเกตการมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงทนายอานนท์นะครับก็มีการ <coughs> ระดมนะครับแล้วก็มีการเข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะช่วยเหลือทาง น้องๆนักศึกษานะครับเวลานี้ก็ยังอยู่ในห้องของ
ก็ต้องขอ
พนักงานสอบสวนนะครับที่
ความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ
สน. สำราญราษฎร์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็
พี่น้องที่อยู่ด้านหน้านะครับที่อยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ
ประกาศ อยู่ตลอดเวลานะครับ
ขอให้ พวกเราได้อยู่ในจุดที่กำหนดไว้นะครับตามที่เจ้าที่ได้ได้จัดไว้ให้นะครับเพราะว่า หากพวกเราเข้ามาแล้ว อาจจะทำให้กระบวนการขั้นตอนต่าง
นี่ครับ
เนิ่นนานล่าช้าออกไปนะครับอาจจะทำให้พวกเรา
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ มีการ ใช้เครื่องขยายเสียงนะครับในการแจ้งมวลชนอยู่ตลอดเวลานะครับว่า
เสียประโยชน์ในเรื่องของเวลาตรงนี้นะครับ หลังจาก ขั้นตอนต่างๆขั้นตอนการดำเนินการต่างๆแล้วนะครับ
ต้องการให้มวลชนนั้นอยู่เพียงด้านนอกของสน.
ก็จะมีการ
นะครับแต่มวลชนก็มีการตะโกนว่า
แถลงข่าวนะครับแถลงข่าวที่ชั้นสองนะครับของสน.
พื้นที่ราชการนั้นเป็นสถานที่ที่ประชาชนสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ
นะครับ ก็ขอความ ร่วมมือ พี่น้องที่มาให้กำลังใจนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนก็รออยู่นะครับว่าคุณเพนกวินเองจะ
ก็ขอความ ร่วมมือด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ถูกควบคุมตัวออกมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับในที่บริเวณด้านหน้าของสน.นะครับ
การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ก็ต้องขอ
สัปดาห์ก่อนนั้นสื่อมวลชนเองก็มาเกาะติด
อภัยในความไม่สะดวก
กรณีที่ทนายอานนท์นะครับถูก
ด้วยนะครับ
ควบคุมตัวมาที่นี่เช่นเดียวกัน สักครู่ก่อนหน้าก็มีทนายความนะครับจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำคดีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ตั้งแผงเหล็กกั้นไว้ที่บริเวณด้านหน้าสน.นะครับเพื่อ ป้องกันความวุ่นวายนะครับแล้วก็ไม่ได้อนุญาตให้มวลชนเข้ามาที่ด้านในในส่วนของสื่อมวลชนเองก็จะต้องมีบัตรยืนยันตัวตนจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับถึงจะเข้ามาที่บริเวณจุดนี้ได้นะครับ ด้านในก็ยังมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับน่าจะเป็นเรื่องกระบวนการในการรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ อาจจะมีการนำตัวเพนกวินไปสอบสวนที่สน.ตลิ่งชันนะครับเหมือนกับกรณีของทนายอานนท์ที่มีการนำตัวไปที่สน.บางเขนนะครับซึ่งไม่ใช่พื้นที่เจ้าของคดีนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าตำรวจจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดู บริเวณจุดอื่นๆนะครับที่เวลานี้ประชาชนเองก็เริ่มทยอยมาที่บริเวณหน้าสน.ค่อนข้างเยอะมากขึ้นก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่เริ่มกระจายข่าวแล้วก็รู้ข่าวกันว่ามีประชาชนเข้ามา มี การจับกุมแล้วก็จะมีการเคลื่อน เคลื่อนย้าย ของ ผู้ต้องหาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาจจะมีการแถลงข่าวของผู้กำกับนะครับ สน.สำราญราษฎร์นะครับที่ผม ให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศสดๆเวลานี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมี เจ้าหน้าที่อยู่นะครับซึ่งก็ทำหน้าที่ในการที่จะ ป้องกันไม่ให้มวลชนเข้ามาที่ด้านในนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ด้านหน้าที่มีประชาชนมาถึงแล้วนะครับ
ก็ต้องขอความร่วมมือ
ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่บริเวณหน้าสน.นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชม
พี่น้อง ขอความร่วมมือนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอความร่วมมือที่จะอำนวยความสะดวกในการทำหน้าที่นะครับ
ในการ ที่ที่เรากำหนดไว้นะครับ ตอนนี้ทราบว่า
ที่บริเวณสน. นี้ก็มีฝนตกลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับก็
คุณแม่และก็ทนาย
เป็นฝนโปรยปลายนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนก็ยัง
นะครับ อยู่ที่ ที่นี่แล้วนะครับ ก็คงไม่ต้อง กังวลหรือห่วงในตรงส่วนนั้นนะครับ
ปักหลักทำหน้าที่อยู่นะครับตอนนี้คุณแม่แล้วก็ทนายความก็ยังอยู่ที่ด้านในนะครับก็ยังรออยู่ว่า
ขอความร่วมมือพวกเรานะครับขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนนะครับที่ มาให้กำลังใจ
จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อนะครับ
ตรงนี้นะครับ ขอพวกเรา
ก่อนหน้านี้ก็
อยู่ในที่ที่จัดไว้นะครับแล้วก็
เข้าไปที่ห้องสอบสวนตอนนี้เรายังรออยู่นะครับว่าความเคลื่อนไหวต่อ
การก่อความวุ่นวาย ต่างๆนะครับ
จากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสพรรคก้าวไกลนะครับก็
อันอาจจะทำให้ กระบวนการการดำเนินการต่างๆล่าช้าออกไปนะครับตรงนี้อาจจะทำให้
มาอยู่ที่นี่นะครับ
เราเสียประโยชน์ในเรื่องของระยะเวลานะครับ
ก็แสดงความจำนงในการที่จะ
ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับ และต้องขอ
ขอประกันตัว
ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือตรงนี้นะครับ
ผู้ต้องหานะครับ นี่ผมอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นสสภควัฒน์นะครับศรีสุรพลนะครับจากขอนแก่นนะครับซึ่งมาปักหลักอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ตอนที่ควบคุมตัวมาที่นี่ใหม่ๆนะครับ ก็ยังรอดูความเคลื่อนไหวอยู่นะครับคุณผู้ชม
ในส่วนของ
ที่บริเวณนี้ก็คือหน้า
การดำเนินการกระบวนการต่างๆนะครับทาง
ห้องสอบสวน
เจ้าหน้าที่นะครับได้
ที่เป็นศูนย์อำนวยการของสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์นะครับ
ดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการต่างๆของกฎหมายนะครับ ของเรา
ที่บริเวณด้านล่างก็มีเจ้าหน้าที่ในการ
ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับ
ที่จะคอยประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงอยู่
ทางเจ้าที่ ดำเนินการตามขั้นตอนของ
ตลอดเวลานะครับเพื่อขอให้ประชาชนได้อยู่ในกรอบของ
ในกรอบกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
กฎหมายในการที่ตำรวจจะได้ทำหน้าที่นะครับ มีรายงานว่าการจับกุมตัวเพนกวินในวันนี้นะครับก็เป็นไปตามหมายจับนะครับเป็นไปตามหมายจับ ลักษณะคดีก็จะมีความคล้ายคลึงกับกรณีของทนายอานนท์ที่ถูกจับกุมตัวไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้มีข้อหาเกี่ยวกับการ หมิ่นสถาบันหรืออย่างใดนะครับแต่เป็นกรณีการ จัดให้มี การชุมนุมเมื่อ ก่อนหน้านี้นะครับ ความชัดเจนเนี่ยเรายังรออยู่นะครับก็ยังไม่ได้ทราบความชัดเจนว่าตำรวจว่าอย่างไรเกี่ยวกับการรับทราบข้อกล่าวหาเวลานี้นะครับแต่ว่าตำรวจก็พยายามสอบถามแต่ก็ยังไม่ได้ความชัดเจนนะครับคุณผู้ชม แต่แน่นอนว่าตอนนี้คุณแม่นะครับคุณแม่ของเพนกวินแล้วก็ทนายความจากศูนย์ทนายความนั้นก็เข้าไปอำนวยความสะดวกอำนวยความยุติธรรมนะครับตามกฎหมายให้กับเพนกวินที่ด้านในแล้วนะครับ เวลานี้สสพรรคก้าวไกลแล้วก็สสพรรคเพื่อไทยก็อยู่ที่นี่นะครับพร้อมที่จะ ให้การ ประกันตัวหลังจากที่ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนั้นวันนี้ก็ได้มีการแถลงนะครับที่จะตั้งทีมขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยดูแลกรณีการชุมนุมของนักศึกษาแล้วก็ลงชื่อกันนะครับในการที่จะเป็นนายประกันให้กับบรรดาประชาชนหรือนิสิตนักศึกษานะครับขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลเองเมื่อครั้งที่แล้วนั้นก็มีการ action เพื่อที่จะรวมตัวในการประกันตัวให้กับทนายอานนท์แล้วก็คุณภานุพงษ์จาดนอกหรือคุณไม้ระยองนะครับ ปฏิกิริยาเหล่านี้อาจจะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สิบสิงหาคมนั้นนะครับที่มีการ จัดการชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็อย่างที่เรารับทราบกันนะครับแต่ณเวลานั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับส่วนการจับกุมในวันนี้ยังรออยู่นะครับว่าเป็นการจับกุมเนื่องจากเหตุการณ์วันไหนอย่างไรนะครับแต่ประชาชนที่อยู่บริเวณด้านหน้าของสน.สำราญราษฎร์เวลานี้ก็ค่อนข้างจะ มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ที่อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็มีการจัดชุมนุมเช่นเดียวกันนะครับโดยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น ผู้บริหารนั้นไม่อนุมัติให้มีการใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมชุมนุมนะครับขณะที่เวลาต่อมาก็อย่าก็ยังจัดชุมนุมต่อนะครับโดยที่คณาจารย์จาก คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ออกประกาศเป็นแถลงการยืนยันนักศึกษาว่าสามารถที่จะใช้เสรีภาพตามกรอบการชุมนุมได้นะครับก็ต้องมาติดตามดูนะครับคุณผู้ชมว่าความ ชัดเจนของคดีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในแง่หนึ่งก็มีการตั้งคำถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีการตั้งคำถามถึงความรวดเร็วของกระบวนการยุติธรรมนี้ก็คุณสมคิดเชื้อคงนะครับในที่เป็นประธานคณะทำงานของคณะกรรมการปกครองนะครับก็ได้เข้ามาติดตาม อย่างไรต่อเนื่องจากนี้นะครับคุณผู้ชม ผมอยู่ที่ สน.สำราญราษฎร์เวลานี้นะครับ ก็ยังเกาะติดอยู่นะครับ เรา รอคอยความเคลื่อนไหวนะครับว่า จะ อย่างไรต่อนะครับเพราะเวลานี้ก็ทุกคนก็ยังรออยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม กรรมาธิการของคณะกรรมการการปกครองนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสสจากพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำงานในแง่ของการเป็นคณะทำงานเพื่อติดตามดูแลการชุมนุมของนักศึกษานะครับแล้วก็ประสานงานเจ้าหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือนักศึกษาต่างๆนะครับว่าสามารถที่จะ ช่วยเหลือด้านใดอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยัง คงมาลงพื้นที่อยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชม ก็ดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรนะครับก็ยัง รออยู่นะครับคุณแม่ของ เอ่อเพนกวินก็เข้ามาที่นี่นะครับโดยที่เอ่อเมื่อเจอลูกก็เข้ามาโอบกอดกันนะครับก่อนที่เพนกวินจะเข้าไป ที่ห้องของพนักงานสอบสวนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตคุยกับตัวแทนสสจากพรรคเพื่อไทยนิดนึงนะครับ ครับ นี้อยู่ทาง The Standard นะครับผมอยู่กับ คุณสสสมคิดเชื้อคงนะครับคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับแล้วก็คุณหมอคุณสสภควัฒน์ศรีสุรพลนะครับหรือซันนะครับจากขอนแก่นนะครับ วันนี้ตั้งใจมาสังเกตการณ์ยังไงครับ อยากจะให้ให้ให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ
เบื้อง เอ่ออย่างอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นทาง กรรมาธิการปกครอง โดยเฉพาะทางพรรคเพื่อไทย ก็ได้ใช้กรรมาธิการปกครอง ได้แต่งตั้งบุคคลที่เป็นผู้แทนทั้งไม่ใช่ผู้แทนแต่ตอนนี้ผู้แทนก่อนในเขตเลือกตั้งต่างๆทั่วประเทศ เพื่อจะเข้ามาสังเกตการณ์แล้วเข้ามาถ้าช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ ตรงไหนที่ ไม่มีความที่ผิดปกติ คนที่ถูกแต่งตั้งที่เป็นผู้แทนราษฎรนั้นก็จะมา มาดูแลมาช่วยเหลือให้แล้วก็จะแจ้งหมายถึงว่าเวลาประชุมกรรมาธิการผู้แทนก็จะแจ้งมายังกรรมาธิการการปกครอง
ครับ
อย่างวันนี้ไม่แต่งตั้งอย่างคุณหมอทศพรท่าน
ครับ
อันนี้ไม่ต้องแต่งตั้งครับมาทุกงานครับ
ครับอันนี้มาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ
มาอยู่ตลอดเวลา
สื่อมวลชนก็จะเห็นกันอยู่ตลอดนะครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณแต่งตั้งท่านสสภควัฒน์ศรีสุรพลปั๊บก็ได้งานปั๊บเลย
ครับ
ก็ถือว่าได้มาช่วยกันทำงานนะครับ
ตอนตอนที่มาถึงบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ คุณ
เชิญครับภควัฒน์
ภควัตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ก็ ตอนตอนผมมาถึงเนี่ยก็ ทางน้องเพนกวินเองก็ยังยังมาไม่ถึง
ครับ
นะครับ ก็มามาถึงแล้วบรรยากาศก็พี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยมามาให้กำลังใจนะครับในส่วนตัวผมเองแล้วก็
ครับ อืม
ภควัฒน์มาถึงก่อน
ครับ
ใช่ครับพอทราบข่าวพอดีประชุมอยู่ประชุมกรรมาธิการอยู่
อืม
ก็ทราบข่าวก็รีบออกมาเลยทางคณะทำงานติดตามการชุมนุมเนี่ยโดยท่านประธานสมคิดเองก็ได้แจ้งบอกให้อ่าสสคนไหนที่
ครับ ครับ
ใกล้
ที่อยู่ใกล้นะครับ
ที่อยู่ใกล้ก็คือ มูฟมาเลย
ไม่พอทราบเสร็จ
มุ่งเลย
ครับ
ก็รีบมาเลยครับมามา
ก็คือวันนี้เนี่ยความตั้งใจจริงๆแล้วก็คือว่าอยากจะมีส่วนหรือว่าตั้งใจที่คุณที่คุณสมคิดแถลงทีแรกว่าจะ
คือคือไม่ไม่ไม่ต้องอยากมีส่วนเราเราต้องการ ดูแลนิสิตนักศึกษาที่ชุมนุมไม่เฉพาะแต่ที่กทม
ครับ
รวมทั้งทั้งทั้งทั่วประเทศนั่นแหละแต่บังเอิญเพื่อไทยมีสสอีสานเยอะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอีสานก็เลยสสอีสานก็เลยรับบทหนักหน่อย
อืม
ที่จะได้ถูกแต่งตั้งเยอะแต่จริงกทมนะครับคุณวันอยู่บำรุงก็อยู่ในคณะนี้คุณการุณโหสกุลก็อยู่ในคณะนี้นะครับและหลายท่านอยู่ในคณะคุณสุภาพรคงปัญญาวุฒิ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็อยู่ในคณะนี้
วันวันนี้ก็คือว่าถ้าสามารถที่จะใช้ตำแหน่งในการยื่นประกันตัวได้เราก็พร้อม
คุณภควัฒน์พร้อมฮะคุณภควัฒน์พร้อมแต่ว่า
พร้อมครับ ครับมันก็ก็ถือเอกสารมาก็พร้อม
โอเคก็เตรียมเอกสารมาเรียบร้อยนะครับ
พร้อมพร้อมอ่าจะเป็นสามแต่ว่า
คุณหมอนิดนึงครับ จะถามคุณหมอเพิ่มเติมในฐานะคนที่ตามสังเกตการณ์อยู่เวลานี้
ครับ
วันนี้ปร- ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมองยังไงครับ
คืออย่างนี้มัน แย่มาตั้งหลายครั้งคือมาที่นี่จนจนรู้สึกชินกับสน.สำราญราษฎร์แล้วนะฮะ
มาหลายครั้ง
ก็พวกเราถูกอุ้มมาทีละคนทีละคนนะอย่าเรียกว่าผมมาสังเกตการณ์เลยคือ ผมก็คือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการกระบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะเพราะว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์แต่สิ่งสำคัญก็คือน้องก็ยัง
ครับ
ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์อย่างเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยการแก้ปัญหานี้มันไม่เหมือนพวกผมพวกผมเนี่ยเคยผ่านเหตุการณ์
ครับ
ปีหนึ่งหกปีหนึ่งเก้าผ่านม็อบเข้าโดนจับโดนอะไรเนี่ยมันรู้กระบวนการรู้ขั้นตอนว่าจะทำยังไงยังไงเราก็ก็ต้องมาช่วยอันนี้ก็คือการช่วยนะแล้วก็การต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของนักศึกษาอย่างเดียวเพราะว่าประชาชนทุกคนเนี่ยคือผู้คนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากบ้านเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญที่อัปลักษณ์อย่างนี้นั้นทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมตรงไหนช่วยได้ก็ต้องช่วยกันนะผมก็ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะ
ครับ
คงคงปล่อยให้ น้องๆนักศึกษาทำอย่างเดียวไม่ได้ต้องออกมาช่วยกันเพราะถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันเนี่ยลูกเราหลานเราก็จะถูกอุ้มไปทีละคนถูกดำเนินคดีไปทีละคนทีละคน
โอเคครับขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ
นะต้องออกมาช่วยกันครับ
สสจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศเพิ่มเติมนะครับ ผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ก็สสวิโรจน์นะครับ จากพรรคก้าวไกลนะครับ ครับ แล้วก็สสอีกท่านหนึ่งจากพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ทั้งสาม พรรคเพื่อไทยก็ได้สรุปให้เราฟังนะครับ ว่าการเดินทางมาที่นี่ในวันนี้ก็ต้องการที่จะใช้ตำแหน่งสสในการประกันตัวเพนกวินนะครับ ถ้าในกระบวนการสามารถที่จะใช้ช่องทางนี้ได้นะครับ แต่ว่าเวลานี้เหมือนจะมีการเคลื่อนย้ายคุณเพนกวินไปที่สน.ตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเบานะครับ เนื่องจากว่ารีบกระทันหันนะครับ เราก็มาถึงจุดนี้ให้ทันสถานการณ์นะครับ ไมโครโฟนอาจจะมีปัญหาแล้วก็ฝนตกนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับ คุณผู้ชมว่าความเคลื่อนไหวที่จุดนี้จะ ไปอย่างไรต่อนะครับ ที่บริเวณหน้าสน.ก็มีความเคลื่อนไหวของประชาชนที่มา ปักหลักอยู่ที่นี่นะครับ หลังจากที่ทราบข่าวนะครับ ตอนนี้ผมก็ยัง รออยู่นะครับว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อนะครับ เพราะทุกคนก็ ยังรออยู่นะครับ เข้าใจว่า ทางผู้กำกับเองก็จะมี การแถลงข่าวกับสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ฮัลโหลว่าไง พี่เหรอ
ที่จุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีการนำเครื่องขยายเสียงมาตั้งนะครับเพื่อที่จะ
ระดับนี้มันต้องมีเทคนิคสิ
พูดคุยกับ มวลชนที่มาปักหลักอยู่
ไม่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  no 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 no
บริเวณหน้า สน. นะครับโดย
ใช่เขาไม่ให้เข้า
ไม่อนุญาตให้มวลชนเข้ามาที่ด้านในนะครับอนุญาตเฉพาะสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่
เหรอ ไปฟังให้ดีๆนะ
คอยไป อำนวยความสะดวกอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ
น่าจะศาลแขวง ดุสิต ที่ศรีย่านโอเคแต่ตอนนี้เขาเตรียมเขาเตรียมรถผู้ต้องขังอยู่ยังยังไม่ออกถ้าออกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะโทรบอกโอเค โอเค
ครับตอนนี้ยัง รออยู่นะครับว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะ เป็นอย่างไรนะครับ ผมจะเดินไป ที่บริเวณด้านบนเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมก็ มีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีสสรวมถึงเวลานี้ก็มีสสจากพรรคเพื่อไทยมาเพิ่มนะครับเป็นคุณ จิราพรสินธุไพรนะครับ ที่เข้ามาที่บริเวณสน.สำราญราษฎร์นะครับ มีสสเดินทางเข้ามาอีกสองท่านนะครับ อันนี้เป็นสสจากพรรคเพื่อไทยนะครับ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
อืม อืม อ๋อพี่เหรอ ไม่ไม่ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าออกมาได้พี่จะส่งวาเป๊กไปให้มันมันฟังรอกัน ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเสื้อขาวเหมือนเดิมอ่ะ ยัง
เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ด้านหน้านะครับคุณผู้ชม หลังจากที่มวลชนพอเริ่มทราบข่าวก็เริ่มทยอยมานะครับที่หน้าสน.สำราญราษฎร์นะครับ ก็ความเคลื่อนไหวก็ยังคงรออยู่นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเอายังไงนะครับยังไม่มีการตั้งกำลังในการเคลื่อนย้ายนะครับแต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาประจำการแล้วก็ดูแลอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ด้านนอกก็มีมวลชนนะครับที่มาปักหลักหลังจากที่ทราบข่าวนะครับ สื่อมวลชนก็เข้ามากันหลายคนนะครับ ก็รอดูนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะอนุญาตเฉพาะสื่อมวลชนที่มี ที่มีบัตรสื่อนะครับในการที่จะเข้าไป พื้นที่ภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่มี นี่ก็มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะขอเข้าไปที่บริเวณด้านในนะครับ
จ๋า
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณถนนหน้าสน.สำราญราษฎร์นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำหน้าที่นะครับแล้วก็มี ประชาชนนะครับที่ทราบข่าวก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสน.นะครับ ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปที่บริเวณพื้นที่ของสน.นะครับ ตอนนี้ก็ยังรอความเคลื่อนไหวอยู่ที่ ด้านในนะครับคุณผู้ชม ผู้ชมครับช่วงนี้ผมขออนุญาตนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือมีความคืบหน้าจากสน.สำราญราษฎร์นะครับเราจะรีบรายงานกลับเข้าไปนะครับแต่ว่าบริเวณนี้ก็ยังรอ อยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ขอจบการ รายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปนะครับ